กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะอ่าช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ใครอยากลงโฆษณาลงมาได้เลยนะคะ อ่ะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคะแล้วตอนหลังเจ้าตัวออกมาตอบและตอบแบบผู้ดีมากเลยนะคะตอบแบบผู้ดีจนหลายคนอาจจะต้องสะอึกนะคะแล้วก็กลืนน้ำลายตัวเองกันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งต้องเอ่ยเอ่ยเขาด้วยนะคะเพราะว่าเขายังอยู่ในตำแหน่งนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะ Miss Universe นะคะ AnntoniaPorsild นะคะเขาบอกว่าเคลียร์ปมแมทธิวนะคะวอน move on นะคะเชื่อทุกอย่างมีเหตุผลนะคะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุทำเอาแฟนนางงามเนี่ยก็ต่างพูดกันทั่วโลกออนไลน์สื่อใหญ่ๆเขาก็เล่นกันหมดเลยนะคะทีวีใหญ่ๆทุกช่องเขาก็เล่นกันหมดเพราะว่ามันไม่เหมาะสมถึงกรณีที่พิธีกรชื่อดังอย่างพี่แมทหรือแมทธิวของเราเนี่ยนะคะไม่ได้อ่านชื่อและก็ตำแหน่งของอ่าได้ได้อ่านแต่ชื่อแต่ไม่ยอมอ่านตำแหน่งของ AnntoniaPorsild ซึ่งเป็นรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะซึ่งเธอก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะคะในงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งซึ่งจัดได้ใหญ่ใหญ่ยักษ์เลยนะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยก็ไม่พอใจออกมาแสดงความคิดเห็นว่าแมทธิวไม่มีความเป็นมืออาชีพนะคะล่าสุดนะคะทางด้านแอนโทเนียก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่รักและก็ยินดีที่จะพูดตำแหน่งวอนทุกคน move on จากดราม่านะคะโดยเผยว่าจริงๆเนี่ยแอนก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลยค่ะแอนยังไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าประกาศชื่อหรือตำแหน่งอะไรก็ตามอยู่นะคะแอนไม่ได้คิดหรืออะไรเลยนะคะแอนคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผล เราอาจจะไม่เข้าใจว่าเหตุผลอันนั้นเนี่ยคืออะไร อยากอยากให้ทุกคนเนี่ย move on ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผล แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะอาจจะมีเบื้องหลังที่เราไม่เข้าใจด้วย อาจจะมีเบื้องหลังใช่ไหมคะอาจจะมีน้องแอนใช้คำว่าอาจจะมีเบื้องหลังที่เราไม่เข้าใจด้วย นะคะ ก็ move on นะคะไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่าใครค่ะนะคะส่วนกรณีแม่ปุ้ยไม่ค่อยมาเขาบอกไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคแอนเข้าใจมุมมองของแม่ปุ้ยอยู่แล้วเพราะเป็นเวทีของแม่ปุ้ยเราก็เป็นลูกสาวของแม่ปุ้ยแล้วก็เป็นเวทีที่เราสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเราทำงานเพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็มีชื่อเสียงนั่นเองครับคุณผู้ชมนะคะแต่เขาก็ตอบไปยิ้มไปนะคะตอบไปยิ้มไปตอบแบบผู้ดีนะคะ ตอบแบบผู้ดียิ้มไปนะคะเออนะคะก็ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะต้นสายปลายเหตุนะคะใครจะออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็แอนโทเนียบอกว่าให้ move on นะคะส่วนยังไงเรื่องของข้อเท็จจริงยังไงพี่ก็ว่าทุกคนก็รู้เพราะว่าคนไทยฉลาดมากนะคะเป็นคนฉลาดนะคะแต่ว่าแอนโทเนียเขาก็ยืนยืนยันแล้วเขาก็ให้เหตุผลแล้วนะคะว่า ให้ move on นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวดังกบทุกเวทีอีกแล้ว เป็นข่าวดังกบกบกระแสนางงามทุกเวทีนะคะในประเทศนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับองค์กร Miss Universe นะคะ เขาบอกว่าลือสะพัดนะคะแอนจักรพงษ์ไม่ใช่แอนโทเนียนะคะแอนจักรพงษ์นะคะขายองค์กร Miss Universe ให้กับมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันนะคะราอูลโลซาโลชานะคะ เอ่อเป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่ววงการนางงามนะคะเมื่อเพจ Inside Beauty เนี่ยนะคะแพอะไรแพ พี อาร์ เหรอ นะคะเพจกูรูนางงามแถบลาตินนะคะก็เปิดเผยข้อความว่า แอนจักรพงษ์ได้ขายองค์กร Miss Universe นะคะถึงเม็กซิโกให้กับนายราอูลนะคะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วและนี่เป็นเรื่องใหญ่ประกาศที่จะประกาศในวันอังคารและที่จะถึงนี้โดยราอูลเนี่ยก็เข้ามานะคะรับผิดชอบทางด้านแบรนด์และก็ผลิตภัณฑ์ที่องค์กรได้เปิดตัวในช่วงเดือนที่ผ่านมาและจะรับผิดชอบจัดงานประกวด Miss Universe ที่เม็กซิโกนะคะในเดือนพฤศจิกายน ปีนี้ด้วยนะคะทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าแอนจักรพงษ์เนี่ยได้ขายองค์กรทั้งหมดนะคะเพื่อสิ่งนี้กับนายทุนนะคะการเปลี่ยนแปลงที่แอนจักรพงษ์เคยทำจะเป็นอย่างไรต่อไปจำกัดอายุผู้หญิงข้ามเพศที่จะมาได้ไหมนะคะ จะยังคงดำเนินต่อไปในการร่วมการแข่งขันในการประกวด Miss Universe หรือว่าจะกลับไปเหมือนเดิมก็คือใช้อายุเท่านี้เท่านี้แล้วต้องเป็นสาวโสดเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะเกิดสมมุติว่าเป็น ผู้หญิงข้ามเพศผู้หญิงที่แต่งงานมีลูกมีผัวแล้วหรือหย่ามาแล้ว ลาอูลจะเอาไว้อีกหรือเปล่าหรือจะให้องค์กรกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือประกวดเป็นสาวโสดนะฮะสิบเจ็ด สิบแปดถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าปีหรือยี่สิบหกปียี่สิบเจ็ดปีอีกหรือไม่ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะคะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าทางแอนจักรพงศ์ก็จะแถลงข่าวเนาะ อาจจะมีการแถลงข่าวนะคะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะคะในภายใต้การดูแลของแอนจักรพงศ์ซึ่งมาในระยะสั้นๆเนี่ยนะคะเขาก็ประสบปัญหากันในเรื่องของหุ้นนะคะหุ้นของ JKN นะคะซึ่งก็เราก็เห็นตามข่าวกันเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแต่ต้องก็ต้องยอมรับว่าการประกวด Miss Universe ที่แอนมาดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในปีล่าสุดเนี่ยที่ SheynnisPalacios เนี่ยเขาได้มงกุฎและ AnntoniaPorsild ได้รองหนึ่งนางงามจักรวาลเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่า production เนี่ยไม่มีใครสู้ได้ในแผ่นดินนี้นะคะในโลกใบนี้หรือในประเทศไหนๆไม่มีใครสู้ได้แสงก็ไม่มีใครสู้ได้นะคะเสียงก็ไม่มีใครสู้ได้กล้องก็ไม่มีใครสู้ได้ตัวนางงามจักรวาลและผู้ที่เข้ารอบลึกๆเนี่ยก็ไม่มีเวทีไหนสู้ได้นะฮะเราก็ต้องยอมรับว่า Miss Universe คือ Universe จริงๆเขาคือเวทีอันดับหนึ่งของโลกนะคะเพราะว่าคงไม่มีใครเนี่ยนะคะจะไปเปรียบเทียบกับจักรวาลได้ขนาด Miss World ที่เป็นโลกเนี่ยก็ยังประกวดกันแบบเงียบๆเงียบๆย้ายไปย้ายมาเลื่อนไปเลื่อนมานะคะนะใครที่ดูนางงามจักรวาลมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็ยังต้องดูต่อไปนะคะเขาคงจะไม่ให้ใครเปลี่ยนใจให้ไปชอบเวทีอื่นได้เพราะว่าเวที Miss Universe เนี่ยเกิดมาเราก็ได้ดูกันแล้วเรารู้จักชื่อ Miss Universe อย่างน้อยก็ สิบ ยี่สิบ คนขึ้นไปหมดนะคะแต่เวทีอื่นเราไม่รู้จักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ production เนี่ย Miss Universe กินขาดส่วนในเรื่องของเงินรางวัลก็ไม่ต้องไปแข่งกับเขานะคะเพราะว่า Miss Universe เราก็มาทราบตัวเลขกันแล้วว่าผู้ชนะได้เงินสดแปดล้านบาทแปดล้านกว่าบาทรองได้แสนหนึ่งรองสองก็ได้หลักหมื่นนะคะเพราะมีแค่สามคนแปดล้านบาทก็เกือบสิบล้านบาทมันก็เปลี่ยนชีวิตผู้หญิงได้คนหนึ่งนะคะส่วนใครจะได้ล้านหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันมันเปลี่ยนไม่ได้ล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดแปดล้านเนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะฮะแล้วก็มันก็จะเป็นใบเบิกทางในการทำมาหากินในวงการบันเทิงในวงการพิธีกรในวงการธุรกิจในวงการของการเมืองมีนางงามจักรวาลหลายคนก็ลงไปเล่นการเมืองนะคะมีนางงามจักรวาลหลายคนก็ไปเป็นดารามีนางงามจักรวาลหลายคนก็ไปถ่ายโป๊ก็มีไม่ใช่ไม่มีก็มีถ่าย อย่างเงี้ยเออนะฮะหรือก็มีนางงามจักรวาลหลายคนก็มาดูแลองค์กร Miss Universe ของประเทศของเขานะฮะแล้วก็ดูแลได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่มีใครกล้าไปเปรียบเทียบและสู้กับเวที Miss Universe อย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นเวทีที่แข็งแกร่งและเป็นเวทีที่มีคนดูเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกนะคะนั่นก็คือเวที Miss Universe นั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะต้องขอขอบคุณนะคะไม่มีนะคะเราต้องฝากไว้ด้วยว่าใครจะลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองนะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ